รกสวรรค์ไม่มี ตายแล้วสูญ ตรงนี้ลงลึก จิต ก็อยู่นอกนรก พิเศษ ไม่มีโอกาสได้ผุดได้เกิดเลยพวกที่มีความเห็นว่าตายแล้วสูญ ทุกๆคนมันตายทั้งนั้น ตายแต่กายนี้ จิตของเราวิญญาณของเราไม่ตายหรอก พาบุญบาปไปไม่เกิดเป็นทุนไปเกิดทุกคน พระพุทธเจ้า พระองค์รู้ชัดอย่างนี้ และผู้ปฏิบัติตามพระองค์ปฏิบัติถูกต้อง ก็สามารถพิสูจน์ถึงเรื่องที่พระองค์กล่าวได้ จะพิสูจน์ว่าสวรรค์มีจริงไหม สวรรค์ชั้นสูงพรหมโลกมีจริงไหม นรกต่างๆมีแปดขุมมีจริงไหม เปรตมีจริงไหมยักษ์มีจริงไหม สัตว์นรกมีไหม พิสูจน์ได้โดยวิชาที่พระเจ้าสอนนั่นนะ ทุกๆคนอย่าได้ประมาท เมื่อเรา ยังไม่รู้ไม่เห็นด้วยตาธรรมดา ตาเนื้อ เพราะตาเนื้อตามธรรมชาติของมนุษย์มันก็เห็นได้ไม่กี่กิโลเมตร พอต่อจากนั้นเป็นบนท้องฟ้าที่เราเห็นเหมือนกระทะครอบอยู่ดีความจริงเป็นเรื่องของ สุดสายตาเท่านั้นเองจึงเห็นเป็นสีครามสีฟ้าสีน้ำทะเล มันสุดสายตาเท่านั้น ถ้ามองทะลุไป ให้ได้ก็ไม่มีขอบเขต มันก็จะพบของจริงบ้าง นี่แหละมันเป็นอย่างนี้ นั้นวิชาพระพุทธศาสนาไม่ใช่เป็นวิชาลี้ลับ เป็นวิชา ที่มนุษย์เรานี้ ศึกษาให้รู้ตามได้ ปฏิบัติตามให้รู้ได้ ก็พระพุทธเจ้า ทุกๆพระองค์ที่ตรัสมาแล้ว ใช่ว่าจะไปตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าที่โลกสวรรค์ หรือพรหมโลกสวรรค์ชั้นสูง ก็ไม่ใช่ ต้องมาตรัสรู้ในโลกนี้โลกเดียว แล้วที่ที่จะตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้า ก็ที่แห่งเดียวประเทศอินเดียแห่งเดียว แล้วพระพุทธเจ้าก็จะมาเกิดในมนุษย์นี้ก็เกิดในสองตระกูลเท่านั้น คือเกิดในตระกูลกษัตริย์อย่างหนึ่ง เกิดในตระกูลพราหมณ์อย่างหนึ่งสองตระกูลนี้เท่านั้น เราจะตรัสรู้ได้ เพราะมนุษย์นี่เป็นศูนย์กลาง ของทางฝ่ายสูงและฝ่ายต่ำ แล้วก็เมื่อพระพุทธเจ้าตรัสรู้ในโลกได้แล้ว พระองค์ก็โปรด สัตว์ได้ทั่ว ช่วยพวกที่ตื่นจากนรกขึ้นมาแล้วให้หลุดให้พ้นมาเกิด เป็นมนุษย์หรือเป็นเทวดาก็ได้ เพราะทุกคนที่ทำบุญทำบาปบุญก็เคยทำเหมือนกัน เมื่อใช้บุญทุนให้บาปหมดแล้ว ก็มารับผลของบุญที่ตนกระทำไว้ พวกเทวดาที่เกิดบนสวรรค์ด้วยผลของบุญก็เคยทำบาปมันเหมือนกัน ถ้าหมดบุญของเทวดาแล้ว ไปเกิดในนรกอีกก็ได้เหมือนกัน ไม่มีข้อแม้ ขอไม่ได้ ขอไม่ได้ ต้องเป็นไปตามกรรม ทั้งในศาสนาพระเจ้าสอนให้เชื่อกรรม อย่าไปเชื่อโชคเชื่อลางเชื่อเขาว่าเชื่อหมอดู เชื่อคำพยากรณ์ต่างๆเป็นของนอกศาสนาครับ เราจะศาสนาพุทธสอนให้เชื่อกรรม ศาสนาอื่น จะเป็น ฮินดูหรือพราหมณ์หรืออิสลามหรือคริสต์ สอนให้เชื่อพระเจ้า ให้พึ่งพระเจ้า ศาสนาพุทธสอนให้เชื่อ บุญให้เชื่อกรรม เชื่อบุญและบาป เชื่อว่ามีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ เชื่อว่ามีนรกมีสวรรค์ และก็เชื่อกรรม และพระพุทธเจ้าสอนให้พึ่งตนเอง ไม่ใช่ให้พึ่งพระพุทธเจ้า แต่ต้องระลึกถึงพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ เพราะเป็นแก้ว เป็นเครื่องประจำใจเป็นผู้มีพระคุณ เป็นผู้มีพระมหากรุณาธิคุณ อันสรุปลงสุดท้ายของธรรมะ เพื่อเป็น เครื่องให้สติก็ว่า ทุกๆคนแหละ ขึ้นชื่อว่าความชั่วความบาปไม่ทำเสียเลยดีกว่า แล้วก็หมั่นประกอบแต่ความดีตลอดไป เพื่อความสุขทั้งในชาตินี้และในชาติหน้า จบเพียงเท่านี้ วันนี้ จะพูดถึง การรักษาสมาธิ หรือฌาน ถ้าเราไม่รู้จักรักษา ฌานนั้นมันเสื่อมได้ง่าย การรักษาฌาน ในธรรมะเรียกว่าการทรงฌาน คือให้ฌานอยู่ที่ ได้นานๆไม่ตก ไอ้เรื่องจะขึ้นไปสูงมันไม่มี มันมีแต่จะตกลงมา ใจไม่ขึ้นไปถึงฌานสี่แล้ว บางคนก็คิดว่า เมื่อถึงฌานสี่แล้วก็ อยู่ที่สี่ แต่จิตมันตกลงมา ถึงฌานหนึ่งแล้วยังไม่รู้ เพราะอะไร เพราะไม่รู้จักลักษณะของฌาน จึงไม่รู้ว่าฌาน ทรงฌานไว้ไม่ได้ ฌานตก ลักษณะของฌาน เราจึงจำเป็นจะต้องศึกษา ในคำอธิบายที่ให้ประจำตัวกันไปแล้ว อ่านนั้นมาก แต่ลักษณะของฌานหนึ่งเป็นอย่างไร ถ้าอธิบายไว้ดีแล้ว ฌานสองเป็นอย่างไร ฌานสองมันเห็นได้ชัด ดูชัด แต่ฌานสาม เป็นอย่างไร กายสบายใจสบายเป็นอย่างไร ฌานสี่ก็บอกลักษณะว่า มือชาอย่างน้อยปลายนิ้วมือชา มันมีแล้ว ถ้ามีเต็มที่ชาเต็มฝ่ามือชาถึง ข้อมือถึงข้อศอกถึงหัวไหล่ กายเกร็ง ปากก็ชาลิ้นก็ชา เท้าก็ชา เกร็งหมดทั้งตัวนั่น จับแน่ ฌานสี่ นิการที่เราจะทรงฌานไว้ได้ นี่เป็นหลักสำคัญ การทรงฌานก็คือ การเจจิตรักษาฌานไว้ ตรงที่ของมัน ให้อยู่ได้นานที่สุดที่จะมานานได้ อาศัยสตินั่นแหละเป็นใหญ่ ที่จะควบคุมจิตไว้ ให้คอยรู้ถึง สังขารขันธ์ที่มันปรับปรุงแต่ง คือพอจิตนึกคิดอะไร สักอย่าง หรือกายได้รับ <coughs> สัมผัสอะไรสักอย่าง เกิดคันเกิดเมื่อยเกิดปวดอะไรขึ้นมา จิตมันก็ออกไปรับรู้ พอรับรู้ สังขารมันก็ปรุงต่อ ปรุงแต่ง มันมีชอบและไม่ชอบมันมีไม่ชอบ มันปวดมันเมื่อยมันคัน สังขารก็ปรุงแต่ง ว่า ทนไม่ไหว เจ็บมากปวดมาก คิดว่า ออกค่อยนั่งใหม่ อะไรเหล่านี้ สังขารปรุงแต่ง เราต้องสกัดตัวสังขารนี้ให้อยู่ ต้องละตัวนั้น ตัวนึกคิด แล้วก็มันจะเอาไว้ได้ <coughs> เราต้องนึกว่า ถ้าอยู่ที่ฌานที่สี่แล้ว มีอารมณ์อะไรขึ้นมา เพราะการที่มีอารมณ์ได้ เพราะจิตมันตกแล้ว มันเริ่มลดได้ มันลดแล้วมันจะลด ให้เห็นเป็นขั้นๆมันลดทีเดียวถึงที่ก็ได้ ถึงชั้นหนึ่งเลย นี่เราเรียนรู้ ในการทรงฌานนี่สำคัญมาก ถ้าผู้ใด ที่ได้ฌานสี่ ถึงสมบูรณ์แน่น หรือผู้ที่ทำสมาบัติ รูปฌานอรูปฌาน อันนี้ ถ้าถึงสมบูรณ์แล้ว จิตตอนนั้นจะไม่มีอารมณ์ใดเลย มีอารมณ์เดียว ที่เรียกว่าเอกคตาจิต แล้วก็มัน จะเกิด เหมือนกับ ดวงหลอดไฟฟ้า ก็จะอย่างนีออนหลอดกลมๆตั้งอยู่บน เหนือศีรษะเราบางทีก็ก้าวตั้งชิดศีรษะบางทีก็สูง กว่าศีรษะเรา แขนหรือศอก แล้วก็แจ้งจ้า ถ้าสติเราคุมมั่น มันจะแจ้งจ้าเหมือนไฟ40 50แรงเทียน นั่นมาแล้วก็มาอยู่นั่นแหละ ยาวมันอย่างมากจะทรงแล้วอึดใจ มันก็ลด เป็นจะสว่างเฉยๆ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องภาวนาเอง ภาวนากรรมฐาน ภาวนาละหายใจให้เบา เอกตังทางนี้ แล้วก็อย่าอยากให้มันเป็นอย่างนั้น ถ้าอยากให้มันแจ้งมันไม่แจ้งภาวนา ต้องไม่อยากประคองจิตอยู่ การทรงฌาน จึงสำคัญมาก ตรงกับ เพียรข้อที่สี่ ที่เรียกว่าอนุรักษณาปจาร การรักษาจิตไว้ เมื่อรักษาจิตดี ไม่ให้รับอารมณ์อื่น หรือที่มันนึกคิดขึ้นมาข้างในจิต เราก็ละให้หมดสิ้น โดยสติ ตั้งให้มั่น ไม่ย่อหย่อน เมื่อมันทันแล้วก็ละได้ ละได้หมด เราก็ทรงฌานได้นาน ถ้าทรงฌานสี่อยู่ได้นาน อาการทุกข์กาย จากการเจ็บการปวดต่างๆหรืออารมณ์วุ่นวายที่จิต เมื่อไม่ได้รับ สัมผัสสะทางกายแล้วจิตมันก็ไม่มีปัญหา การที่จิตได้ตกก็เพราะรับผัสสะทางกาย การเจ็บการปวดการเมื่อยนี่แหละ ที่การง่วงเหงาเหานอนนั่นแหละ ดังนั้นเมื่อเรา จะต้องทานไว้ สติเราต้องแก่ก็ ต้องเบ่งสติอยู่ตลอด เวลาเราเบ่งสติให้ตึงเปรี้ยง แสงก็ยิ่งจ้า ตอนนี้จิตใจเราจิตใจของเรา <coughs> จะโปร่งโล่งสบายว่างไม่มีอะไร ไม่มีรูปอะไร นี่จิตที่เป็นอย่างนี้ได้ เรียก จิตวิมุตติ ชั่วคราว หลุดพ้นจากความโลภความโกรธความหลงจากกิเลสหมด ถ้าในผ่าน ที่เรียกว่าจิตวิมุตติ ไม่ใช่ปัญญาวิมุตติ จิตวิมุตติ แต่แล้วมันก็คืนไป ให้ปัญญาวิมุตตินะรู้ด้วยปัญญา ด้วยวิปัสสนา การให้ผู้ที่ทำสมถะ คือการ เมื่อทำฌานได้แล้วจึงทำวิปัสสนา วิมุตติเราได้พบอยู่เรื่อยถ้าทำถึงการสี่ ถ้าเมื่อพบวิมุตติแล้วมันสะสมอยู่เรื่อยๆคราวนี้เมื่อมันวิมุตติจิตหลุดพ้นไม่มีกิเลส ปัญญาก็รู้ว่าไม่มีกิเลส ก็เป็นปัญญาวิมุตติ ไอ้อย่างที่ว่าทำจากวิปัสสนา มันมีพระอรหันต์สุขวิปัสสกะ อาหารอะไรเอาวิปัสสนาอย่างเดียว นั่นมันเกิดจากศรัทธามาก จึงเป็นไปได้ จากศรัทธา ศรัทธาแก่กล้ามาก ยอมไม่เอาอะไรทุกอย่างยอมสละสิ้น <coughs> จิตก็หลุดพ้นได้ จะได้อย่างเดียววิชาเดียว แต่สมถะ หรือวิมุตติ ที่เรียกว่า จิตวิมุตติ ปัญญาวิมุตติ สองอย่าง จิตวิมุตติคือหลุดพ้นจากกิเลส ปัญญาวิมุตติ หลุดพ้นด้วยปัญญาจิตวิมุตติหลุดพ้นด้วยฌาน ด้วยสมาธิ จนกว่ามันจะเป็นสมุจเฉทได้ เมื่อสะสมได้มาก ถ้าสะสมได้นานๆ พบอยู่นานๆ ก็วิธรรมวิมุตติ ไอ้ที่พบชั่วขณะที่นั่ง นั่นเป็นสังขารวิมุตติ นี่เราต้องรู้ตรงนี้ นั้นที่ปฏิบัติแล้วอย่าเข้าใจว่าเราไม่รู้จักนิพพาน คำว่านิมุตติหรือนิพพานหรือวิโมกข์ก็คืออันเดียวกันนั่นแหละ มันเป็น คำ ไอ้วิมุตติมันเป็นนาม วิโมกข์ก็เป็นนาม แต่ว่ามันเรียกหลายอย่าง เหมือนจิตก็เรียกวิญญาณก็เรียก ใจก็เรียกมัน มโนก็เรียกมนัสก็เรียก มนะก็เรียก ไม่ใช่มานะมนะ แต่ว่าใจ จิตหลุดพ้น จากกิเลส เนี่ย มันนึกถึงเมื่อคืนขึ้นมานั่งๆแล้วก็ อันนี้ไม่ได้เราไม่เคยนำมาแสดง คือที่หลวงพ่อสมาบัติอยู่ แล้วก็มัน แจ้ง เป็นแสง เหมือนกับไฟฟ้าเนี่ย 40-50 แรงเทียน ตั้งอยู่ใกล้ศีรษะ ก็แจ้งมาก เวลาแจ้งมากก็เป็นก็สีกล้า เราอึดใจมันก็ ค่อยจางลง พอเราเบ่งอีก มันก็แจ้ง ตอนนี้ไม่ต้องว่าอะไรแล้ว แต่ผู้ที่ทำยังไม่ถึงอันนี้ จิตยังไม่ถึง ก็บอกไว้ให้แล้วว่าเป็นอย่างนั้น เมื่อเราเข้าถึง เมื่อไหร่ก็จะไม่ต้องถามอีกว่าอะไร นั่น อย่าเอาเที่ยงก่อนเมื่อเราอยู่ฌานสองแล้วก็อยู่ฌานสองแหละ เมื่ออยู่ฌานสามแล้วก็ฌานสามเนี่ย ต้องรู้ว่ามันถอยลงมา จิตมันตกลงมา เราก็ ว่ากรรมฐานใหม่ บริกรรมใหม่ ภาวนาประทาน เพียรตัวที่สามสัมมาประธานคือเพียรสี่ แค่นี้ก็ ภาวนาประทาน ให้ <coughs> ระวังเลย ระวังไม่กิเลส อกุศลเกิดขึ้นในสันดาน ประธานตัวที่หนึ่ง ประธานตัวที่สองอะไรเกิดขึ้นก็ประหารหรือละเสีย ประธานตัวที่สามภาวนาประธาน ก็คือภาวนา แต่เมื่อมันตั้งดีแล้วก็หยุดไม่ต้องภาวนา เป็นสติคุมจิตไว้เท่านั้น ไม่ให้มันมีอารมณ์เกิดขึ้น แล้วก็ <coughs> คอยดูผัสสะที่เกิดขึ้น แต่ถ้าถึง อัปปนาจิตดีแล้วหรือการสี่สมบูรณ์ดีแล้ว ถึง สัมผัสกายจะเกิดเจ็บปวดประการใด จิตไม่หวั่นไหวแล้ว มันดูตอนนั้นเอง แต่ไม่กลัวแล้ว แต่ถ้ายังอ่อนการที่อ่อนอยู่ไม่กลัว กลัวเจ็บ การกลัวเจ็บนี่แหละ ก็คือการกลัวตายนั่นเอง เพราะว่า เรายังหลงติดอยู่ที่กายของเรา ว่าเป็นเรา รูปเราว่าเป็นเรา นี่หลงสมมุติ เราไปหลงว่าเป็นเราเป็นตัวตนของเรา เป็นของของเรา อันหลง เรารู้จักแยกกันมันออกว่า กายและรูปที่ประกอบด้วยอะไร ดินน้ำไฟลมเท่านั้น หรือถ้าธาตุหกก็ มีวิญญาณธาตุอากาศธาตุอีกสองธาตุเข้ารวมกัน เรียกว่าธาตุหก นี่คือประกอบเป็นรูปเรา เนี่ย เมื่อเรารู้อย่างนี้แล้ว เราต้องทำความเห็นทำความเข้าใจ เช่นมันเกิดทุกข์ขึ้นมาที่กาย ในการที่เราวิปัสสนาอยู่นะ ถ้ามันทุกข์ขึ้นมาเรื่อย เราอย่าไปกลัว ว่า เราอย่าไปให้มันคิดว่าให้ดับไปดับไปดับมันคิดไปดับหรอก แต่ความคิดมันไม่ยอมดับ ในอย่างคือว่า เอา ตั้งจิตไว้มั่น ตั้งสติให้มั่น เราไม่ถอย นี่ขันติละ อดทน เราไม่ถอย จะเจ็บปวดประการใดเราก็ไม่ถอย เมื่อเราไม่ถอย แล้วก็บอกมันด้วยบอกเอาขึ้นมาอีกสิ ขึ้นมาให้หมด พอเราเอาจริงก็อย่างนี้เดี๋ยวแหละมันก็คอยยกลดลงแล้ว ดับไปเลย ถ้าเราสู้ แต่ไม่ว่าไม่ใช่ว่าแต่ปาก ใจต้องเป็นนักสู้ด้วย ต้องสู้จริงๆตั้งใจจริงๆว่าไม่ยอมถอย ไม่ยอมออก อย่าหลอกตัวเอง ปากว่าละละ ว่าไม่ยอมถอยแต่ใจ คิดลังเลทนไม่ไหว นี่ อันนี้ไม่ถูก ต้องนึกว่าที่เรานั่งอยู่นี่เราทุกข์อย่างนี้ นี่นิดหน่อย นิดหน่อยเท่านั้น ให้ตัดแขนตัดมีอุปัติเหตุต้องตัดแขนตัดขาทิ้ง มันก็นิดหน่อยไม่มากหรอก แต่ทำไม ยอมได้ เพราะว่าทุกข์ที่หนักที่สุด ทุกข์ที่มันเกิดประจำอยู่ เพราะเป็นความไม่เที่ยง เมื่อไม่ตัวเรา ที่บังคับมันไม่เกิด ถ้าว่าเป็นเราต้องบังคับมันได้ว่า มันอยากเกิดทุกข์ ไม่มี หรือใจมันว่าให้มีแต่สุขมันก็จ้างไม่ได้ให้สุข มันจะเกิดมันก็เกิดมันจะดับมันก็ดับ เพราะไม่ใช่เรานั่นเอง จึงบังคับเนี่ยจึงเรียกว่าเราเป็นอนัตตาเท่านั้น ตัวเราไม่มี ทีนี้เนี่ย <coughs> ทุกข์ที่เราจะดับ คือการตาย ตอนนี้มันทุกข์หนัก หนักตรงที่ว่า ไอ้ธาตุทั้งสี่มันไม่สามัคคีกันนี่ ธาตุน้ำก็ไปแต่น้ำลมก็ไปแต่ลมเลิกกันแล้วไม่อยู่ร่วมกันแล้ว ไม่สามัคคีกันแล้ว ไฟก็ดับ ไฟ ลมดับไฟดับน้ำน้ำดินฝัง เอาละ นี่ตอนนี้ ตอนตาย ตอนนี้ทุกข์ที่สุด ไม่มีทุกข์ใด จะท้ากับทุกข์ตอนตาย ดังนั้นเมื่อเรามีฌานสมบูรณ์แล้ว ถึงขนาดนั้นก็ไม่กลัว ไม่หวั่นไหว ฉะนั้นผู้ที่ปฏิบัติธรรมถึงขั้นสูงขั้นวิมุตติขั้นธรรมสัมปยุต คือรวมลงเข้าไปติดตัวนี้ มันความรู้สึกของเรา ว่าอ๋อคนที่จะตายเป็นอย่างนี้เอง หมดที่จะคว้าอะไรหมดที่จะพึ่งอะไรพอขันธ์ห้ามาดับหมดแล้ว ผู้ที่ศึกษาพระไตรปิฎก ไม่ประสบพบ กับครูอาจารย์ผู้รู้อันแท้จริงแล้วไปไม่รอดทางนั้นติดตรงนี้ ติดตรงนี้ ติดอัตตาเนี่ย ติดสกายะ มันไปหลงยึดว่ากายนี้เป็นเราไม่ยอมตาย ถ้ายอมตายแล้วนะมันก็ถึงพระนิพพานแจ้งจ้า อันนี้ นั้นตอนที่ถึงพระนิพพานจริงๆที่เราจะ หลุดจะพ้นจะตัดสังโยชน์ได้จะได้สวดอริยสัจสี่ก่อนแล้วตัดสังโยชน์ได้ นี่ตรงนี้ ที่ตรงหนัก ที่ มีพระพุทธรูปที่ปั้นไว้ ปางสะดุ้งมารในตรงนี้ มารมันไปรุมไปล้อม อยู่ตรงนั้นน่ะตรงนี้ จะถึงพระนิพพานน่ะ ผจญทุกด้านทั้งกายทั้งจิตปัดไม่ทันปัดไม่ไหวเอง จนมองไปทางไหนไม่ที่พระพุทธองค์ตรัสไว้ว่า มองจะหาใครสักคนเป็นที่พึ่งก็ไม่มี แต่ด้วยสัจจะบารมี ที่พระองค์บำเพ็ญไว้ ด้วยขันติบารมีอดทน จึงหลุดจึงพ้นได้ เป็นผู้ยอม นี่แหละ การรักษาจิตการทรงฌาน การทรงฌานเป็นสิ่งสำคัญ อันลักษณะของฌาน เราจะต้องแม่นยำ ในด้านปริยัติ อย่าดูแต่โลกโลกเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วไม่ละเอียดพอ อะไรเกิดขึ้น ไม่รู้ เช่นนั้นฌานตกไม่รู้ การทรงฌานใช้ไม่ได้การรู้จิตตกรู้จักปรับปรุงแก้ไขให้จิตมันตั้งได้ดีเขาเรียกว่าเป็นผู้รู้จักฌานสี่จริง ไอ้ฌานสี่รู้แต่ชื่อนะมีเยอะเลย แต่รู้ลักษณะของฌานจริงๆยาก มีน้อยมาก แล้วก็เรื่องฌานนี้ก็เป็นพวกอจินไตยข้อหนึ่ง เป็นเรื่องที่ ละเอียดอ่อนลึกซึ้ง ไม่ควรจะเอามาพูดกันมาโต้เถียงหรือเอามาคิด ให้อยู่ที่ว่า เรา รู้ด้วยใจของเราเองค้นคว้า ที่เราปฏิบัติอยู่นั่นแหละสังเกตอยู่เอง ไม่ใช่นั่งถึงแล้วคิดกันตามวิปัสสนาวิปัสสนา แม้แต่สมาธิก็ยังรักษาไม่ได้ จะไปว่าวิปัสสนาก็อะไร นั่นแหละเพียง20-30 นาทีก็ จึงตังออกแล้ว อย่างนี้เป็นต้น เพราะไม่รู้จักทรงฌาน ไม่รู้จักการรักษาจิตนั่นเอง เราจำไม่ได้ เมื่อเราทำแต่สมาธิคือฌาน ทุกขเวทนามันไม่ค่อยเกิดเกิดนิดหน่อย แต่พอเราเริ่มวิปัสสนาแล้วมาเอาทันที เพราะกิเลสมันรู้ว่าเราจะต้องฆ่ามันให้ตาย ถ้าฆ่ามันไม่ตายเราก็ถึงนิพพานไม่ได้ ฉะนั้นมันจะต้องสร้างขึ้นมา สร้างผลปักขึ้นมาคอยขัดคอยขวาง คอย เบียดเบียนเรา ให้เราได้รับทุกข์ ทุกข์ทั้งกายทุกข์ทั้งจิต ทุกข์แต่กายเรียกว่าทุกขสัจ ทุกข์แต่จิตเรียกว่าทุกข์สมุทัย อะไรทุกข์กายทุกข์จิต ทุกขสัจทุกข์สมุทัยทีนี้แหละที่ยุ่ง มันออกกายออกกายแล้วก็จิต เรื่องต่างๆขึ้นมาปุบปับปุบปับ มันเอาเรื่องสัญญาเรื่องอดีตเก่าๆต่างๆมา ให้เรา ได้พะวักพะวนได้ไปนึกไปคิดตามมันอ้าว มันตัดทางเราแล้ว จาดถอยใช่ไหม นี่ อย่าเข้าใจว่าอยู่ตรงฌานไหนก็ ทำไมจึงไม่เห็นเสียอยู่ที่ได้เห็น นี่แรกแจ้งถ้าทีหลังมันมืดเสีย มันเลื่อนก็จิตมันถอยไปแล้วไม่รู้ ไอ้ที่ไม่รู้ว่าจิตถอยหรือจิตไม่ถอยนี่แหละโมหะ ให้เราต้องรู้ธรรมะต้องรู้ละเอียด ปริปาน ก็ไม่ใช่ไกลใกล้นี่แหละ แต่นั่นแหละ มันมีขวากมีหนามรอบด้าน ที่จะเข้าไปถึงได้ ในเมื่อเรา เรียนรู้จากที่ได้ยินได้ฟังเป็นเพียงพหุสูตร แต่การที่เรารู้ด้วยตนเองเข้าไปนั่นคือปัญญา การที่รู้จักทรงการได้ ว่ารู้จักแน่นอนแล้วทุกอย่าง อยู่จะอยู่ทางไหนก็ได้ รู้ นั่นแหละ ปัญญา เป็นอย่างนี้แหละ เอาแล้วทีนี้ก็ ยังมีเรื่องต่อที่ถาม ที่พระใหม่ถาม